ฮ่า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 นี่มาเจอเลยตัวอะไรเนี่ยฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว กอริลลา วู้ฮู้ ว้าว นี่หูดูเสียงของมันว้าว ว้าวฮ่าฮ่ากอริลลาเจ้าครองนั่นเองฮ่าฮ่า ไปโอ้ buffalo วู้ฮู้ ว้ าวโอ้ นี่ดูเสียงร้องของมันสิ เจ้า buffalo นะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าควาย ไปมีควายแล้วก็ต้องมีวัวนี่เจอแล้วเจ้าวัวเจ้าคราว โอ้โห ว้าวนี่ เจ้าคราวนั่นเองฮิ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 ว้าว ไปเจ้าคราวแล้วก็ต้องต่อไปก็เป็นเจ้าม้าไปเลยว้าฮ่าฮ่าดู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  ดูดูดูฮู้ ฮิฮิกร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 ิว้าวฮ่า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  นี่เจ้าม้าว้าฮ่าฮ่า เป้าไดโนเสาร์โว้ตัวสีแดงเลย นี่โว้ฮ่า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  ง่ายนี่ฮิฮิ ว้าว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  ไปโอ้ไอรอนแมนวู้วิววิววิววู้ฮ่าฮ่าฮ่า ฝากกดติดตามด้วยนะฮ่าฮ่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยยี่ฮีบ๊ายบาย